หลักๆเลยนะครับที่ทำให้ความร้อนของเครื่องยนต์ขึ้นนะครับหนึ่งก็คือหม้อน้ำนะคันนี้ก็เปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้ว ท่อน้ำบนล่างก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวของ หม้อพักน้ำที่มีปัญหาก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะเปลี่ยนยากสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือ ตัวตาน้ำนะครับตัวตาน้ำนี่อยู่หลังเครื่องนะครับ อยู่ข้างๆกับ ตัวของ oil cooler นะครับติดตามมานะครับผม สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการแก้ปัญหาเรื่องความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ข้างต้นผมก็ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ย ที่มันจะเกิดกับรถนะครับแทบจะทุกชนิดเลยนะหนึ่งเลย ก็คือน้ำมันหายน้ำมันแห้งนะครับ สิ่งที่ทำให้น้ำมันหายมันแห้งเนี่ยก็คือท่อยางอาจจะชำรุดเสียหายอาจจะแตกอาจจะปีอาจจะร้าวนะครับ จนถึงขั้นเสื่อมสภาพนะครับหรือว่าหม้อน้ำแตกรั่วซึ่งหม้อน้ำรุ่นใหม่จะเป็น หม้อน้ำที่เป็นพลาสติกแล้วนะครับ หม้อน้ำพลาสติกเวลาเราใช้งานมันนานๆเนี่ยตัวของ พลาสติกที่ห่อหุ้มตัวอลูมิเนียมนะ มองตามภาพนะครับก็คือตัวของรังผึ้งหม้อน้ำเนี่ย จะอยู่ตรงกลางที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ จะมีซี่เป็นซี่เป็นซี่ลงมานะครับ และเป็นช่องทางเดินน้ำนะครับนั่นแหละครับเป็นเขาเรียกรังผึ้งฝาบนของรังผึ้งเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะ ฝาล่างของรังผึ้งหม้อน้ำก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ที่ ทำให้ความร้อนเกิดขึ้นได้ แต่คันนี้เนี่ย เปลี่ยนมาเกือบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำหม้อน้ำนะครับพัดลมนะครับ oil cooler นะฮะ oil cooler ยังใหม่ๆอยู่เลยนะก็เปลี่ยนมานะครับ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ เป็น แทบจะ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร เส้นผมบังภูเขานะครับก็คือตาน้ำนะครับตาน้ำเนี่ย มันจะค่อยๆซึมนะครับเวลามันเสียนะครับ เวลามันผุเนี่ยมัน ส่วนมากจะผุนะโทษทีนะส่วนมากจะผุพอมันผุเนี่ย เวลาน้ำมัน ออกมามันจะออกมากระปิดกระปอยมันไม่ออกมาเยอะนะครับ บางคันเนี่ย ค่อยๆซึมออกมานะครับ เครื่องยิ่งร้อนยิ่งซึมออกมาพอเครื่องเย็นปุ๊บ พอเราจอด แล้วก็ทิ้งให้เครื่องเย็นแล้วเราเติมน้ำเนี่ย ปรากฏว่าเรามองไม่เห็นเลยนะครับคันนี้เหมือนกันนะครับมันจะต้องถอดไดสตาร์ทออกมานะครับตัวตาน้ำเนี่ยมันจะอยู่ชิดอยู่ บริเวณ เสื้อเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ของเครื่องยนต์เนี่ยบดบังไว้นะทำให้เรามองไม่เห็นนะครับ เหมือนกับว่าเส้นผมมันบังภูเขาไว้นะครับ จริงๆเส้นผมมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะฮะแต่มันเป็นคำ เปรียบเทียบนะครับนะฮะจะเพื่อนๆจะเห็นนะรอยน้ำมันซึมลงมานะครับ รอยน้ำมันซึมลงมานะครับ มันทำให้เราต้องเติมน้ำบ่อยเวลาเราวิ่ง หรือว่าเราขับรถหรือว่าเราใช้รถเนี่ย น้ำมันก็จะไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับ เวลาตาน้ำมันรั่วเนี่ย โดยประสบการณ์นะครับ โดยประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ย ผมจะสังเกตสนิมที่มันเหลืองๆนะครับ รวมทั้งสีของน้ำยาหล่อเย็น ถ้าสีของน้ำยาหล่อเย็นเนี่ย มันรั่วแล้วมันจะทิ้งคราบไว้นะครับ มันทำให้เรามองเห็นว่าจุดตรงไหนที่มันรั่วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ บางคันนะครับ ตัวตาน้ำมันรั่วไปเนี่ย ตัวของเสื้อเกียร์นะครับ หรือว่าเสื้อเกียร์ขับสีตัวนี้เป็นรถขับสีนะเป็น Chevrolet Optra นะเป็นเครื่อง โทษทีครับ Chevrolet Captiva นะครับ เป็นเครื่องดีเซลขับสีด้วยนะครับ ซึ่งความยากลำบากของ การเปลี่ยนเนี่ยยากมากเลยนะฮะนี่คือหลังจากที่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตาน้ำ แล้วก็ ใส่ตาน้ำไปแล้วก็ต้องประกอบตัวไดสตาร์ทกลับคืนไปนะครับ เนื่องจากว่าตัวตาน้ำเนี่ยมันถูกหลบ ถูกบังนะโทษทีนะถูกบังโดย ตัว อะไรบางชิ้นของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นตัวไดสตาร์ทหรือว่าไดชาร์จหรือว่าท่อไอเสียอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาเปลี่ยนเนี่ยเราต้องถอดออก อย่างเช่น ตัวอย่างของคันนี้ก็คือ Chevrolet Captiva นะครับ ซึ่งเปลี่ยนยากมากๆเลยนะครับ จะต้องถอด อุปกรณ์ข้างเคียงออกมาค่อนข้างที่เยอะนะครับ รถ ยุโรปนะครับ รถยุโรปเนี่ยส่วนมากเวลาทำเนี่ย เขาจะไม่ค่อยให้ทำ อยู่ในรถนะครับ เขาให้ถอดเครื่องลงมาทั้งอันเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่รถยุโรปเนี่ยเขาต้องการให้ยกไปทำนะครับ หลังจากเปลี่ยนตาน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการติดเครื่องเพื่อจะเช็คดูว่าน้ำเนี่ยมันมีการหายอีกไหมนะครับ ก็เป็น ประสบการณ์นะฮะที่ทำรถแล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะว่า ในการหา น้ำที่มันรั่วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่ามองข้าม บางสิ่งบางอย่างนะครับ อย่างเช่นพวกตาน้ำนะครับ บางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ อย่างเช่นคันนี้นะครับเขาเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับแทบจะเปลี่ยนแทบจะทุกชิ้นแล้วนะครับ ก็เหลืออย่างเดียวนะครับก็คือตาน้ำนะครับก็ลองดูนะครับลองดูเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนก็ลอง ใช้คลิปนี้ ไป พิจารณาดูนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วย แชร์กันด้วยนะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากมายในการรับชมแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมจะทำคลิปตามที่เพื่อนๆขอมานะครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้ สวัสดีครับผม